สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับพบกันทางช่องไล่สาระกันอีกเช่นเคยครับวันนี้นำสาระดีๆเกี่ยวกับนักกษัตริย์12ราศีประจำปีเกิดมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับสำหรับ นักกษัตริย์ราศีที่3ได้แก่ปีขาล ปีขาลเสือจอมพลัง คนเกิดปีขาลนั้นเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำอย่างแท้จริงนอกจากนั้นมีจิตใจสูงส่งและกล้าหาญจนได้รับความเคารพแม้กระทั่งจากศัตรูของตนเอง ท่านผู้ฟังครับคนเกิดปีขาลคือนักสู้ผู้กล้าหาญที่สามารถต่อสู้จนหยดสุดท้ายเพื่อสิ่งที่ถูกต้องแม้บางทีจะดูเห็นแก่ตัวไปบ้างในเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆแล้วชาวปีขาลนั้นใจกว้างไม่เบาครับท่านผู้ฟัง คนเกิดปีเสือนั้นมักทำให้ผู้อื่นแปลกใจเสมอรวมทั้งตื่นตัวและเร่งรีบอยู่ตลอดเวลาด้วย บุคลิกอันน่าเกรงขามแต่ดึงดูดใจในเวลาเดียวกันทำให้ใครๆก็หลงใหลคนเกิดปีขาล บางทีชาวเสือก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งในตัวเองไม่ว่าจะโกรธง่ายแต่สงบนิ่งใจดีกล้าหาญ ยามขับข้องหมองใจ คนเกิดปีขาลนั้นมั่นใจในตัวเองสูงและบางครั้งก็มั่นใจมากจนเกินไปถึงแม้คนเกิดปีเสือจะรักการผจญภัย คนเกิดปีขาลจึงชอบทำงานคนเดียว ชาวเสือเป็นพวกชอบทำงานขยันและคล่องตัว ท่านผู้ฟังครับคนเกิดปีขาลมักหาเงินได้มาก แม้จริงๆแล้วจะไม่ได้สนใจเรื่องเงินมากนักก็ตาม ชาวขานเป็นคนความรู้สึกไว และใจน้อยความรู้สึกรุนแรงที่มีอาจทำให้คนปีขาลพลาดท่าในเรื่องความรัก ท่านผู้ฟังครับนอกจากนั้นยังเป็นคนขี้หึงขี้หวงเอามากๆถ้าคุณมีเพื่อนที่เกิดปีขาลเขาอาจขอให้คุณเข้าข้างจนวินาทีสุดท้ายคนเกิดปีขาลเป็นคนรักที่โรแมนติก ท่านผู้ฟังครับอย่างไรก็ตามคนเกิดปีนี้มักมีปัญหาไม่สามารถเดินทางสายกลางได้ เพราะมักจะมากเกินไปเสมอ สำหรับคู่รักที่เหมาะสมที่สุดกับชาวขาน คือคนที่เกิดปีจอ มะเมียหรือวอก รองลงมาก็คือปีกุล หรือมะโรง ที่พอเข้ากันได้บ้าง คือปีมะโรงหรือชวด ส่วนปีต้องห้ามคือละกา ขาน เถาะ ฉลูหรือมะแม ท่านผู้ฟังครับ ลักษณะเฉพาะของชาวขาน เป็นผู้นำ ชอบเสี่ยง ทำก่อนคิด เป็นคนมักเอาตัวรอดได้เสมอ จุดเด่น กล้าทำตามความเชื่อของตนเอง เป็นที่ชื่นชอบของคนอื่น จุดอ่อนเนื่องจากใช้หัวใจนำทาง จึงกลายเป็นคนอารมณ์ร้อน คู่รักที่เหมาะสม ปีมะโรง ปีมะเมีย หรือปีจอ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกการรับฟัง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ